สวัสดีครับ ผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมารีวิวร้านไส้กรอกอีสานนะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่บริเวณที่ซอยรามคำแหง 39 นะครับ
รามคำแหง 39 เทพลีลานะครับ
แยก 3
แยก 3 หรือซอย 3 นะครับ เขตวังทองหลางนะครับ
ร้านว่าไส้กรอกอีสานนะครับ ไส้กรอกอีสาน 12 บาท แหนมหมู 15 บาท แหนมปลา 15 บาท ไส้อั่ว 15 บาทนะครับ
โอ้ สวัสดีครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าแนะนำหน่อยครับว่ามีขายอะไรบ้างครับ
มีไส้กรอกอีสานค่ะ มีหมูเส้น
ตัวไหนครับ
มีหมูเส้นค่ะ แล้วก็หมูข้าว
อันนี้หมูอะไรครับ
เน้นหมูเส้นค่ะ
หมูเส้น
ค่ะ
ตัวนี้ครับ
อันนี้หมูข้าวค่ะ อันนี้แหนมหมู แหนมปลา แล้วก็ไส้อั่วหมูกระเทียมค่ะ
ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นแหนมหมูค่ะ
แหนมหมูนะครับ
ค่ะ
มีแถมพริกด้วยใช่ไหมครับพริกสด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขิงใช่ไหมครับ
ค่ะกะหล่ำด้วยค่ะ
ครับ ใช้เวลาย่างนานไหมครับ
ก็ ประมาณ10 กว่านาทีนะคะ
อันไหนย่างนานสุดครับ
ก็เป็นแหนมค่ะ
เป็นแหนมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไส้กรอกทำเองหรือเปล่าครับ
รับมาค่ะ
รับจากที่ไหนครับ
ตลาดบางกะปิค่ะ
ตลาดบางกะปินะครับ
ค่ะ
ขอดูก่อนย่างได้ไหมครับ
ค่ะ
ที่ตลาดเขาเสียบไม้ให้หรือยังครับ
ยังค่ะ เขาจะมาเป็นแพ็คค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขายที่นี่ขายดีไหมครับ
ก็ได้เรื่อยๆค่ะ
ขายถึงกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ๋อ 5 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ
5 โมงถึง 4 ทุ่มทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราอุดหนุนนะครับ
ค่ะ
วุ้นเส้น แล้วก็อะไรครับ
หมูข้าวค่ะ
หมูข้าวนะครับ
เอาอย่างละกี่ไม้คะ
อย่างละไม้ครับ
ไม้
แหนมอุ่นให้หน่อยครับแหนม
อันนี้เอาอันนี้ก็ได้ 39จ้า
เกตตี้จ่ายตังค์พี่เท้าครับ39 บาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เกตตี้ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับ
ลงช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะ
ขายดีๆรวยเฮงนะครับ
ค่ะ
ครับโอเคนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ซอยรามคำแหง 39 แยก 3 นะครับ